ก็อายุ1 ปีเต็มนะครับผม1 ปีเต็มนะครับ1 ปีเต็มครับกับพื้นที่ โคกหินลูกรังแห้งแล้งยาวนานนะครับบ่มีระบบน้ำนะครับตรงนี้ ไม่มีระบบน้ำนะครับผม อายุ1 ปีเต็มนะครับ เป็นบะครับแล้วก็เป็นพื้นที่นาเก่านาโคกนะครับผม นาเก่านาโคกนะครับทำนามาอย่างยาวนานนะครับ ทำให้ดินบริเวณนี้นะครับผม ดินบริเวณนี้นะ ค่อนข้างที่จะ เสื่อมโทรมมากๆนะครับธาตุ อาหารในดินก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยมากๆเลยนะครับผม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยโมเมนต์หญ้านะครับเข้านะครับเบาตาวานเข้าลงไปนะครับ ระหว่างร่องปาล์มนะครับ เผอิญมันเป็นที่นาเก่ามันเป็นพื้นที่ นาเก่าก็เลย ว่านเข้าดอนะครับเข้าดอขาวลงไปนะครับ เพื่อที่ได้ เอาไว้เก็บเกี่ยวผลผลิตแน่นะครับผมระหว่างที่รอผลผลิต ปาล์มนะครับ อายุ1 ปีเต็มนะครับผม กับศิลาแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ พามาเบิ่งเนาะ นะครับ พื้นที่ดินหินลูกรังนะครับผม มีดินทรายปนเป็นรังม่องนะครับเป็นรังตาดินนะครับ อันนี้ผมก็ว่านเข้าไปนะครับ พอได้เกี่ยวนะครับพี่น้อง นะครับ พื้นที่กระบหลายนะครับผม พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย12 ไร่นะครับ12 ไร่แต่ว่าเบาตานั้นยังปลูกบ่ทันเบิดนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น บะเป็นป่าอยู่น้อยนึงนะครับที่ผม ให้ไมโครมา เอาลงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลา ท่อนฟืน นะครับผมก็ว่าจะบ่เผานะครับ ก็ว่าจะท่อนแล้วก็เอาไว้เผาถ่านนะครับเพื่อไว้ใช้ต่อไปนะครับผม เข้ากับ งามนะครับผมเข้ากับรู้สึกว่าสิงามดีอยู่ขนาด มัน เป็นหินลูกรังนะครับนี่ผมว่านซะเลยนี่ไม่ได้มีคันนานะครับท่านผู้ชมว่านใส่วางระหว่างแถวปาล์มเลยนะครับผม เอาไว้เกี่ยวเนาะเพื่อได้ตื้มกันนะครับผม นี่ผมจะพาไปเบิ่งพื้นที่ดินทรายจังหน่อย ดินทรายมันก็เป็นรังหม่องนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ ข้ามมาตรงนี้จะเป็นดินทรายนะครับนี่ ทรายโคกนะครับสังเกตหญ้าเนี่ยบ่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม หญ้าไม่ขึ้นเลยนะครับนี่ บ่งบอกถึงความไม่อุดมสมบูรณ์ของดินเลยนะครับเป็นเดินเป็นเดินเห็นไหมครับนี่ หญ้าพอละตัดจะเทื่อได้ครับนี่แถวนี้แต่ว่า มันบ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันดินบ่มีแร่ธาตุนะครับมันเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายนาโคกนะครับทรายบะนะครับ แต่ว่าทรายทั้งเทิงก็จริง แต่ว่าขุดลงไป มันจะเป็นหินลูกรังนะครับ อันนี้ นี่ครับ ต้นปาล์มก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีระบบน้ำนะครับผม ไม่มีระบบน้ำนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่นะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ ยังบ่ทันได้ปลูกตรงนี้นะครับ ที่ผมเอาแมคโครมาขวัดนะครับ เป็นบะ เป็นป่าห่างๆ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดการปลูกเหลืออีกประมาณ 3 ไร่นะครับ ที่ผมทันละปลูกนะครับ มันเป็นนี่แหละครับ อายุอาญะอยู่นะครับผม ก็ผู้ใดอยากได้ฟืนไปเผาถ่านนะครับ มาเลยครับ บ้านดงห้วยเปื่อยนะครับ มาตัดเอาครับ หรืออยากได้ฟืนไปดังไฟนะครับ เอา ก็เอาภาพบรรยากาศมาชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรที่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ ในพื้นที่เป็นบะเป็นนานะครับ หินลูกรังปนทรายเนี่ยนะครับ คือของบ่าวต้านี่นะครับ ลางหม่องก็เป็นทรายล้วน ลางหม่องก็เป็นหินลูกรังล้วนๆ นะครับ เป็นเดิ่นพู้นเขาเหลียวไปเบิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นน่าพอใจนะครับ สำหรับผม สำหรับบ่าวต้านะครับ ผมพอใจนะครับ อายุ 1 ปีได้ขนาดนี้นะครับ พื้นที่ที่ไม่มีระบบน้ำแล้วก็แห้งแล้งแบบนี้นะครับผม ผมพอใจเลยนะครับผม ที่จริงอายุ 1 ปีมันโตกว่านี้นะครับ แต่ว่าเอาประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสวนปาล์มนะครับ ที่กำลังปลูกใหม่นะครับ ก็ค่อยๆ ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับผม ปุ๋ยสูตรไหนใส่แล้วไม่ดีไม่งามก็เปลี่ยนสูตรนะครับ ดูที่ดินของเราด้วยนะครับผม ดูที่ดินของเราด้วยว่าเป็นดินอย่างไร เป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ ถ้านำดินไปตรวจได้ก็ดีนะครับผม ส่วนมากนะครับ เราจะสังเกตจากสิ่งแวดล้อมนะครับ จากหญ้า จากต้นไม้นะครับ ขึ้นดีหรือขึ้นบ่ดีนะครับ ก็สามารถที่จะไปปรับใช้ได้นะครับผม ก็เอาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ